ใช้การ manifest นะคะ ขอความรักแบบที่ไม่ต้องไปมูที่ไหนเลยนะคะทุกคน ก็การที่เราอยากได้อะไรสักอย่าง มันคือสิ่งที่อยู่ในอนาคตใช่ปะแล้วการที่เราจะได้มันคือการที่เราคู่ควรกับสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากได้คนดีๆนะคะ อยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในอนาคตหมดเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถขอได้นะคะ จินตนาการได้นะคะแต่ว่าอยากให้มันวางไว้ในจุดที่อนาคตของมันอะแต่ตัวเราอะก็คือให้กลับมาอยู่ที่ปัจจุบันนะคะ ขอแล้วก็ปล่อยนะคะ เพราะยิ่งเราแบบอยากได้เท่าไหร่อะเราก็จะยิ่งไม่ได้นะคะ ตามกฎการ manifest การแรงดึงดูดนะคะ เราจะไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้นะคะ เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราขอ แต่ว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรนะคะ นั่นก็คือในสิ่งที่เราเป็นนะคะ แล้วสิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือการทำปัจจุบันให้ดีนะคะ ปัจจุบันที่ดีเนี่ย มันจะพาไปสู่อนาคตที่เราขอนั่นแหละ แล้วก็ความรักทำยังไงให้ดีนะคะ ก็ทำตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ พัฒนาตัวเองถ้ารู้สึกว่าแบบยังไม่พอใจในรูปร่างหน้าตานะคะ ก็กลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้ววันนั้นแหละ ความรักดีๆมันก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันจะแบบดึงดูดกัน มันก็ต้องเป็นสิ่งที่คู่ควรกันถูกไหมคะ ก็ขอให้ทุกคนเจอความรักที่ดีนะคะ